นี่ <coughs> มามาครับ อัปเดต กับข้าวยามเช้าของผู้บ่าวสำราญบ้านนาเด้ออ่ะวันนี้ สิขอเว้าภาษาอีสานเต็มคลิป ด้วยประมาณเด้อครับอันนี้ก็จะเป็น แจ่วปลาร้าอืมโอ้ยแซ่บอีหลี อ่า ส่วน อันนี้ก็จะเป็น ข้าวเจ้าหอมมะลิ อืม ใส่กับ ทอดหมู อืมทอดหมูที่ซื้อมานะครับเด้อทอดหมูซื้อมา แปดสิบบาทเออ อ่าขออย่าเด้ออ่ายกเลิกยกเลิกยกเลิก ยกเลิกที่บอกว่า ขอใช้ ภาษาอีสานรวมๆ โอ้ยก็อยู่ <laughs> มันอยู่ไทยมาโดนเออเอาเออข้าเป็นคนอีสานพอสิเข้าใจเด้อ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวเออข้าวกับ หมูทอดอืม กะสิประมาณนี้เด้ออืม ย้ายมาตรงนี้ปุ๊บอืม อืม อันนี้ก็เป็น ผัดวุ้นเส้นอืม อืม ผัดวุ้นเส้นผัดวุ้นเส้นพี่น้องเอ้ยผัดวุ้นเส้นแซ่บๆนี่ตามภาพเลย อ๋อ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกอืม อ้าวขออนุญาตจอดอืมเดี๋ยวจะนอน น้ำพริก เผาปลาย่างเออเอา เอา หากใคร ส่งอะไรที่มัน จี๊ดอ่ามาอ่าเดี๋ยวผมจะส่งไปให้น้ำพริกเผาอะไรเนี่ย น้ำพริกเผาแม่ปณี แม่ประนอมค่ะเอออะไร <laughs> ตัวที แม่ปณีไข่หอมเออแม่ปณีไข่หอมอ่า แม่ประนอมขาย โอเคครับอ่าโอเคโอเคโอเค <laughs> โอเคขอบคุณครับ